บางคนเขาบอกว่า ชาติหน้าขอให้จำกันไม่ได้ ขอให้หากันไม่เจอ ให้มันจบทุกกรรมในชาตินี้กันเลยก็แล้วกันเนี่ยแล้วเขาก็เทน้ำคล้ายๆกัน การกรวดน้ำ เวลารดน้ำต้นไม้ก็จะนึกถึงคำนี้ทุกทีเลยเวลาที่โยมเขา เขาทะเลาะกันแล้วเขามักจะบอกว่า ขอให้ชาติหน้าจำกันไม่ได้หากันไม่เจอ แล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยนึกแบบนี้ทุกวันเลยเนี่ย มันจะ มันจะตัดภพตัดชาติกันได้ไหมมันจะไม่เจอกัน อีกใช่ไหม ก็เลยบอกโยมก็ในขณะที่โยมบอกว่า ขอให้ไม่เจอกันขอให้อย่าจำกันได้ ก็ในขณะนี้มันยังจำอยู่เต็มสมองไปหมดเลย ยังจำอยู่เต็มสมองไปหมดเลยว่า ขอให้เขาอย่างนั้นขอให้เขาอย่างนี้มันต้องตัดกระบวนการคิดออกจากการคิดถึงเขาไปเลย การที่ยังนึกถึงอยู่ว่าเทน้ำทุกครั้งนะกรวดน้ำเทน้ำบอกว่าขออย่าเจอกันอีกเลยขออย่าเจอกันขอให้อย่าจำกันได้เลยก็ในขณะนี้ก็ยังจำอยู่เลยมันเหมือนกับเราโกรธใครสักคนหนึ่ง พอโกรธแล้วเราก็ ก็แอบเข้าไปดูใน Facebook เขาบ่อยๆนะเลื่อนเข้าไปดูที่ว่าเขาเหน็บแนมอะไรเราเขาว่าอะไรเรา มันก็ยังมีกระบวนการที่มันอยู่ในวงจรที่ยังคิดถึงเขานึกถึงเขา ก็ยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันนะยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันว่า ยังไงเขาก็ยังอยู่ในวงจรความคิดและพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ชีวิตมันเป็นไปไปตามความคิดของเรานั่นแหละโลกมันเป็นไปตามความคิดตามเจตนาของเรา งั้นถ้าหากว่าดีที่สุดก็ไม่ต้องไปนึกถึงแต่เราก็ตั้งจิตด้วยความเมตตาไว้แล้วก็เอาจิตไปคิดเรื่องอื่นไปสวดมนต์ไหว้พระไปทำความดีอะไรก็ทำไป นะดีกว่าไปนึกถึงจน ดีกว่าไปนึกถึงจนกลายเป็นเขาเป็นเหมือนญาติร่วมหลับนอนอยู่กับเราทุกวันเลย ทั้งทั้งทั้งที่ขอตัดแต่ว่าสุดท้ายก็ยังนึกถึงเขาอยู่บ่อยๆอันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ขอเป็นข้อคิดจากตอนรดน้ำต้นไม้ว่าเนี่ยเห็นหลายคนก็ทำแบบนี้ เนี่ยรดน้ำต้นไม้ เขาก็เติบโตอยู่ตรงนี้แหละเขาก็ไม่ตายงั้นการที่เรายังเทน้ำแล้วบอกขออย่าได้เจออย่าได้เจอ เชื่อเถอะ <laughs> ยังไงก็ก็ก็ได้เจอ เราเผลอๆก็จะมาเป็นลุงเป็นป้าข้างบ้านก็จะวุ่นวายกันไป นะก็เป็นมิตรกันแต่อาจจะไม่ต้องนึกถึงกันเลยก็ได้ แต่ไม่ได้โกรธกันนะ นะก็ขอเจริญพร